พระสังกัจจายน์ ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์และลาภสักการะ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลม สติปัญญาเป็นเลิศ งดงามทั้งรูปและจริยวัตร มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทพยดา พรหมและมนุษย์ทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกการเรนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวะโห ปารมิตาโร อิทธิฤทธิติตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ กัจจานะ จะ มหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธันจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต